สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ฮานอยนะครับห้าฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ของวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ และก่อนไปดูผลสรุปกันและก็ปล่อยต่องวดกันไปเลยของวันที่สี่นะครับผมเป็นประจำทุกวัน ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ มากดแชร์ กดติดตามและเข้ามาชม นะครับ ช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีนะครับผมมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับ มีโชคมีลาภกับแนวทางของช่องเลขนาคราชตลอดไปทุกคลิปทุกหวยครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยครับ มาดูผลกันเลยครับ ครับผมเลขนาคราชวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เฉพาะกิจนะครับ ก็เข้ารูดไปที่ สองนะครับ สองศูนย์ ล่างนะครับผมเข้า ตัววิ่งสามหลักร้อยนะครับผม นะครับกาชาดนะครับผม ก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับเข้าล่างศูนย์ ศูนย์นะครับ และเข้าเลขวิ่งแปดหลักร้อยนะครับ พิเศษครับผมพิเศษเข้า รูดแปดครับผมบน สี่แปดครับ และเข้าเก้าหลักร้อยนะครับเลขวิ่ง นะครับ ปกติครับผมปกติ เข้ารูดเก้าบนและล่างครับผมบนแปดเก้าล่างหกเก้าครับ วี ไอ พี เข้ารูดบน และเข้ารูดล่างครับผมสองเก้านะครับผมและเข้าเลขวิ่ง หลักร้อยหกครับผม ขอให้โชคดี รวยรวยกันทุกคนนะครับ มาดูต่องวดกันเลยนะครับของวันที่สี่นะครับ เลขนาคราชนะครับผมวางไว้ตามนี้เลยครับผม แถวหน้านะครับผมแถวหน้าทั้งหมดนะครับเลขสี่ตัวนี้คือ เลขวิ่งลูดนะครับเลขวิ่งลูดนะครับผม นะครับก็วางไว้เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี นะครับผม ก็สองวันแล้วนะครับผมก็เข้าดีนะครับผมไม่ไม่หลุดนะครับ เมื่อวาน นะครับ ของวันที่สองก็เข้าทั้งห้าหน่อยนะครับผมของวันนี้ ของวันที่สามก็เข้าห้าหน่อยนะครับผม ก็ตามต่อครับว่าวันที่สี่จะเป็นยังไงครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม พยายามอย่าเชื่อเลขนาคราชมากนะครับผม ให้ทำเป็นสถิตินะครับผมจดจำเอานะครับนำไปเทียบเคียงกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม เพื่อประโยชน์ของตัว เอฟ ซี และท่านผู้ชมเองนะครับผม นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขนาคราชครับผม ขอให้ โชคดีรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ